싸가지 없는 이 스토리 무지황당난 야유하는 관객들 You trick me you a lie 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความปังของ (G)I-DLE กันนะครับในตอนนี้เนี่ย (G)I-DLE เขาได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับในเกาหลีนั่นเองสาวๆ (G)I-DLE ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในเกาหลีขึ้นมานะครับหลังจากที่ถ้าหากว่า search หาคำว่านูดเนี่ยก็จะเป็นภาพที่อลังการอล่างฉ่างมากๆเลยนะครับถ้าหากว่าพิมพ์หาคำว่ายอจานูดซึ่งยอจาก็มาจากคำว่ายอจาไอดอลนั่นเองนะครับแล้วก็นูดเนี่ยก็เป็นชื่อเพลงถ้าหากว่า search หาคำนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็อาจจะเจอรูปเด็กสาวที่มีการถ่ายภาพนูดหรือว่ามีความโป๊ะเปลือยๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ย (G)I-DLE นะครับหลังจากที่ comeback มาในเพลงนูดเนี่ยก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในเกาหลีเกิดขึ้นมาแล้วนะครับและก็เป็นการสร้างปรากฏการณ์ที่ปังมากๆเลยเพราะว่าคำ search หาคำค้นหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยอจานูดคำว่านูดเองก็ตามเนี่ย search หาในตอนนี้ก็จะมีแต่รูปภาพสาวๆไอดอลขึ้นมาทั้งรูปทั้งเพลงทั้งคลิปคอนเทนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับไอดอลแล้วก็เพลงนูดของไอดอลนั้นนะครับจะขึ้นมาแทนภาพเหล่านั้นไปหมดเลยและด้วยความปังของปรากฏการณ์ไอดอลนูดนี้นะครับทำให้ชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยต่างออกมาชื่นชมและก็ยกตำแหน่งความปังนี้ให้กับไอดอลกันเลยว่าไอดอลนั้นเนี่ยมาเพื่อกอบกู้ภาพลักษณ์ของคำว่านูดเนี่ยให้ดูมีความหมายที่แตกต่างไปจากการถ่ายภาพนูดที่ต้องคิดถึงความโป๊ความเปลือยเท่านั้นและนอกจากนั้นนะครับชาวเนติเซนเกาหลีก็ยังมาแซว soyeon เลยบอกว่าให้ soyeon นั้นเนี่ยลงแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่นะครับชาวเนติเซนพร้อมใจกันจะโหวตให้ soyeon กันอย่างแน่นอนและอีกหนึ่งเรื่องเลยกับความปังครั้งนี้นะครับชาวเนติเซนเกาหลีเขาก็บอกว่าไอดอลนั้นมาพร้อมกับความปังในด้านของความเป็นตัวของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนจะรักแบบไหนจะมีรสนิยมแบบไหนก็ตามความรักก็คือสิ่งสวยงามและเรานั้นเนี่ยก็ควรเคารพในสิ่งที่ตัวเราเป็นแล้วก็เชิดชูในความเป็นตัวของตัวเองไอดอลเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์หรือว่ากลายเป็นตัวแทนแห่งเพศแล้วนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายทอมหรือว่าเป็นเกย์เป็นกระเลยทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นตัวเราเองอย่างอัลบั้มนี้ไอดอลก็บอกเลยนะครับว่า I love นั้นเนี่ยแฟนๆทุกคนสามารถต่อท้ายความรักของตัวเองลงไปในคำว่า I love กันได้เลยเพราะว่าสาวๆนั้นเคารพในความรักของทุกคนเคารพในความว่าความรักนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวเนติเซนเกาหลีก็บอกว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับกับการ search หาคำว่านูดแล้วไม่เจอภาพนูดเหล่านั้นแต่กลับกลายเป็นภาพของไอดอลเนี่ยจะกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ช่วยในเรื่องของ sexual harassment ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้หญิงในเกาหลีเรียกได้ว่าไอดอลเนี่ยได้รับคำชื่นชมและก็ได้รับความสนใจจากชาวเนติเซนเกาหลีในตอนนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับและเพลงนูดของไอดอลเนี่ยก็ปังขึ้นไปเรื่อยๆจนจะฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากเห็นว่าปรากฏการณ์นี้เป็นยังไงก็ลองไป search หาคำว่านูดนะครับพิมพ์เป็นภาษาเกาหลีได้เลยในเว็บไซต์ต่างๆของทางประเทศเกาหลีไม่ว่าจะเป็น Naver หรือว่าลอง search หาใน YouTube ลอง search หาใน Google ก็ได้นะครับแต่เราเนี่ยก็ขอเตือนไว้ตัวใหญ่ๆคำเท่าบ้านเลยนะครับว่า search หาเป็นภาษาเกาหลีเท่านั้นนะครับทุกคนถ้าหากว่า search หาเป็นภาษาอังกฤษที่พิมพ์คำว่านูดลงไปเนี่ยก็อาจจะเจอภาพที่โอ ลีลาอลังการก็ได้นะครับยังไงก็ลอง search เป็นภาษาเกาหลีดูก่อนนะครับถ้าหากว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเดี๋ยวเราจะมาบอกทุกคนอีกทีละกันนะครับหรือว่าใครที่อยู่บ้านหรือว่าอยู่ในคอนโดอยู่ในห้องตอนนี้อยู่คนเดียวเนี่ยก็ลอง search เป็นภาษาอังกฤษดูก็ได้นะครับแต่ว่าแฟนๆหลายๆคนรวมไปถึงแฟนๆชาวไทยเนี่ยก็แนะนำแฟนๆแล้วนะก็แนะนำเพื่อนๆทุกคนกันนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบพิมพ์ search หาเป็นภาษาอังกฤษในพื้นที่สาธารณะหรือว่าในที่ทำงานละกันนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยไอดอลของเราก็ปังมากๆแล้วกับการสร้างปรากฏการณ์ใหม่นะครับ search หาคำว่านูดเป็นภาษาเกาหลีแล้วไม่เจอภาพนูดแต่กลับเจอสาวๆไอดอลแทนเป็นปรากฏการณ์ที่ชาวเนติเซนเกาหลีในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าปังมากๆนะครับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของไอดอลให้ทุกคนได้ติดตามกันและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง